เอาวะมีตรงไหนให้ผมลงบ้างวะเนี่ย มีตรงไหนให้ลงบ้างเอ้ยเดี๋ยวดูก่อน มีไหมวะมีปะวะ มีเปล่าวะมีเปล่าวะ สวัสดีค่ะกัปตันชี้อุ้ยดีคุณสายลุงด้วยครับ อุ้ยฝากคุณสายลุงกดพิมพ์ notify ชี้หน่อยนะสักแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับ กดกระดิ่งก็ได้นะทุกคนใคร stream แจ้งเตือนช้าหรือไม่แจ้งเตือนกดกระดิ่งแล้วเลือกด้านบนสุดนะเลือกทั้งหมดนะครับ กดกระดิ่งแล้วก็เลือกแจ้งเตือนทั้งหมดนะ อืมฝากด้วยครับ ตุ๊บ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  เมื่อไหร่จะปรับวิ่งเร็วอ่ะเนี่ย สวย สวยน้องชายโอ้โห วิ่งเร็วยังกระดูแฟตเลย หืม โอ้โห สงสัยเป็น X-Men เกมไหนมีเกียร์ไม่ขอแจกนะครับ เกมไหนมีคนเกรียนนะครับอันนี้ไม่ขอแจกนะ ติดแอร์ยังโหยติดแล้วพี่ใช้นี่ยังไม่หมดเลยเนี่ยติดหนี้ด้วยเนี่ย ติดแอร์พร้อมติดหนี้ครับพี่ เกมหน้าเยอะชิมาตูดชิมาตูดชิมาตูด เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บชี้มาตูดบอกแล้วว่าชี้หมดตูด เอาไปเลย อุตส่าห์ให้ลูกซองอ่ะไม่เอาอ่ะทำไมขอใจร้ายใจดำกับผมซะเหลือเกิน คือคือผมอุตส่าห์ให้ลูกซองยาวเลยอ่ะเกินไปเปล่า มันเกินไปหรือเปล่าใครไม่ทันเดี๋ยวรอเกมหน้านะครับนะใครไม่ทันเดี๋ยวรอเกมหน้าเลยนะครับ วี พี ต้องรีบโอนนะครับอืมนะครับผมถ้าโอนช้าหรือส่ง ยู ดี หรืออะไรช้านะครับ หรือส่งสลิปมาช้า ยู ดี ช้าอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบ อาจจะต้องรอเกมถัดไปกันเลยนะครับเพราะว่าบางเกมนี่คือแบบ คือมันรอนานแล้วไงปล่อยให้คนดูรอนานแล้วไงเออประมาณนั้น ไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ยอยากเล่นซองควงจังเลยมีใครบริจาคซองควง โอ้แล้วพอแอดมายังแค่นั้นแหละเออเดี๋ยวแอด
เอ๊ะไอวอล
เช
ไปน้อง พี่แอดไปแล้วแอดไปแล้วไม่ใช่หรอ
ขอไอ
เช
แอดแล้วเชิญแล้วไม่ใช่หรอไอ
ขอไอ
อะไรอะแอดไปนั่งนานละคนดูเป็น
เช
วอลหน่อยขอไอ
พยานได้ เออว่าไงว่าไง
วอลหน่อย
เช
ขอไอวอลหน่อยขอไอวอลหน่อย
ชื่อไอซันเดอร์อะไรนี่แหละซันเดอร์แล้วมีตัวอังกฤษซันเดอร์แล้วด้านหลังเป็นภาษาไทยอ่ะ ผม add ไปแล้วนะบอกไว้ก่อนผม
เชมีอะไรบอกไว้ล่ะ
add ไปแล้วนะครับ
เชมีอะไรบอกไว้ล่ะ
รับไม่รับก็อีกเรื่องนะครับสวัสดีน้องสุนิสาด้วยนะสวัสดีครับผม รับไม่รับก็อีกเรื่องนะ
เช
พี่
ยังไงว่ายังไง
มีไอวอล มีไอวอลพี่ขอขอไอหน่อย
เช
ไอ้อ๋อไอ้วอเอาไปทำไมอ่ะ
อยากพี่เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาปืนป่ะเอาปืนป่ะเนี่ยปืนป่ะ แมวอ่ะอยากเจอไอ้นนท์ว่ะอยากเจอไอ้นนท์อ่ะมีหมวกป่ะยืม
มีแล้วมีแล้ว
เช
หมวกหน่อยจะเอาไปเจอไอ้นนท์
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีไม่มี
อยากเจอไอ้นนท์ว่ะมีหมวกป่ะ
คิดถึงนานนะพี่อยู่ไหนเนี่ยพี่
อยู่ไหนอยู่พีคเนี่ยกำลังขึ้นพีค
โอ้กำลังขึ้นพีค
พี่พี่ผม
อ่าโอ้
ผมขายไปแล้วครับรอเลยครับรอเลย
ไปพี่กำลังไปกำลังไป
รอจบเกมเลยครับผม
ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแปดมีห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้โหอะไรวะ
จะตาย
อะไรวะ ไอดีใหม่ผมครับอ่ะได้ครับน้องชายเดี๋ยวรอเลย
ไปหาเราไปหาแต่สวิงอยู่
หาหมวกก่อนเดี๋ยวหาหมวกก่อน ผมปั้นใหม่ โดนไอดีขายไปหรือโดนแบนเอาดีๆเอาดีๆขายไปหรือโดนแบนมึงไปแอบเล่นโปรใช่ไหม
ให้เลยเรื่องของพี่เลยพี่ขออ่ะ ให้เลย
ไอไอไอซันเดอร์มึงไปแอบเล่นโปรใช่ไหมมึงขายไปเลยมึงโดนแบนเอาดีๆ
มาพี่มา มาพี่มา
ว่ายังไง โอ้ยโอ้ย red zone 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 มา red zone มา โอ้ย red zone มา red zone มา ขายขายได้ใจนะ โอ้ย red zone มาอุ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนถอยก่อนดีก่อนโอ้ยใครยิงอะไรอ่ะ เกินปุยมุ้ย เฮ้ยใครยิงอะไรอ่ะของซองควงเนี่ยพี่ ขอซองควงหน่อยพี่ขอซองควงหน่อย เอา ใครมันทะลึ่งเอาเก็บไปวะ นี่ นี่ ทะลึ่งเก็บซองควงนี่เนี่ยยิงไปเลยสั่งสอนไปหนึ่งที สำสำหรับคนนี่ทะลึ่งทะลึ่งแย่งของผมนะครับสั่งสอนไปเลยหนึ่งที
ได้
พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่
อย่าฝัดแชทนนท์อยู่ไหนพี่อยู่นี่อยู่พีคพี่อยู่พีค
เนี่ยผมเนี่ยนะ
ก็ก็อยู่พี่เนี่ย
มาดิเนี่ยมาดิมาดิมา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 
ร้อนอะไร
ไหนนนท์ไหนเสื้อแดงเหรอ
เสด็จอะไรกล้ามทองเหมือนเดิมพี่
อ๋อกล้ามทองมาเดี๋ยวอ่ะนั่นไงเจอแล้วนั่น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 อ่ะมาดิ อะไรอ่ะ
น้อยเยอะ
ร้อนเนี่ยเราขับร้อน
เฮียกระตุก
เฮ้ยพี่
กระตุกจังวะ
ไม่ได้ว่ะ โอ้ติดเลย
กลางไอ้วอลไม่ยังไม่ติดเลยอะยังแทบจะไม่ติดเลยอะ
โอ้ย
โอ้ยวอลไม่ติดโอ้เกินไปเปล่า อะไรวะทำไมคนมามุงอะไรกันเยอะจังวะ
ว่าพี่ รู้สับไป
ตายไอ้นนท์ฮู้ ฮู้ฮู้
พี่วางกับพี่
โอ้ยมันกระตุกคนดูอย่ามามุงดิ
อย่าเอฟเอพี่
โอ้ยโอ้ยติดหัวนะติดหัวนะติดหัวนะติดหัวเม็ดนึงติดหัวเม็ดนึง
อ้าวพี่ไหนอะ
ติดหัวนะติดหัวเม็ดนึงโบดิร้องโปไปดิ
โอ้ ไอพี่
โอ้ยติดหัวนะติดหัว หัวไม่โป้ง
อืม
อยากเล่นรอเกมหน้าเลยครับรอเกมหน้าเลย
อยากจะกิน
ไป ไม่รอหรอก็บอกแล้วไอ้นนท์น่ะต่อให้ผมเล่นกระตุกผมก็เก็บมาได้เนี่ยไม่ได้ตึง
พี่ขอ
โบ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 
โอ้ยขอสักคนอะไรเนี่ยทำไมมันอออะไรมาเดี๋ย จุ๊บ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 
โบโบโบ โอ้โห
กูโดนตัวนึง
โปพี่โป
โอ้ยเชี่ยโอ้ยจะล็อกเป้าผิดจะล็อกเป้าผิดจีน
ใครมายิงนี่เดี๋ยว
โอ้ย
ไป
โอ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
ตายน่ะ
ไม่ตายหรอกครับ
เว้ย
โอ้ยเม็ดเดียวไอ้เหี้ยติดหัวด้วย
แตกแตกแตก
ติดหัวนะบอกไว้ก่อนเลยครับเหลืองเม็ดเดียว
ดีๆนะอ่านดีๆนะ เฮ้ยสกายเลยว่า
พี่พี่ตุ๊ก ถือพี่พี คิดถึงไม่อยู่มาช่วยหน่อย
เฮ้ย
อุ้ยกระตุกวะ โอ้ยเชี่ยเอาเอาโอ้ยโอ้ยกระตุกไอ้เหี้ยแม่งค้างเลยอะ โอ้เกม โอ้ยก็คือผมแบบ ผมเล่นแบบตอนยังไม่ stream มันก็พอเล่นได้นะแม่งขึ้น stream ปุ๊บแม่งแบบ lag แบบค้างเลยอะ เกินไปมุ้ย
ว่าว่า
เฮ้ย
มา โอเคสร้างห้องน้ำผี
โอ้ยโดนได้ไงเกินไปเปล่า
โอ้
โลกอยู่เต็ม
โอ้เราพี่โป
อืม คอขายเอาตังเล่นห้องพี่ทุกวันครับเกินปุยมุย เรียบร้อย มาดิพ่อหนุ่ม ไหนขอคนตึงๆไม่ยิงกับไก่อะ ไม่ไก่เกินเราไม่ยิงไปหาคนตึงๆด้วยครับ ขอแบบยิงกับคนตึงๆแล้วกัน
สองหนึ่ง
ขอยิงกับคนตึงๆนะครับมาไอ้นี่แหละมาดิเฮ้ยเสื้อแดง มาเปล่าเอาเปล่าเสื้อแดง มาดิ เอาขอยิงกันอยู่มายืนขวางทำไมวะโอ้ยตายฟรีนั่นน่ะ โอ้ยตายฟรีนะครับตายฟรีนะครับ โอ้ยจะตายจะตายจะตาย ตัวจะแตกตัวจะแตกใครมาเจาะไอ้เหี้ยใครมันเจาะ โอ้โหหนึ่งหนึ่งไหมครับผมเลิกเล่นหนึ่งหนึ่งไปตั้งแต่ชาติก่อนแล้ว โอ้ยใครมันเจาะวะเนี่ยเกินไปเมา
โป
ไอ้เหี้ยแม่งเจาะรัวๆเลยอ่ะ คนคนเดียวมันจะมีสกายเลอร์เป็นร้อยได้ไงวะ มึงบ้าหรอเจาะกูยังกับแบบ ตาย
โอ
ไม่ได้ตึง้ โอ้มันเจาะผมรัวๆเลยอ่ะไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยแหละมาดิ
โปโป
มาดิ
โปโป
มาดิไอ้พวกนี้แน่เลย ไอ้พวกแน่ไอ้พวกนี้แน่มันเจาะผมไอ้พวกนี้แน่นอน โคตรขยันเจาะ เฮ้ยกระตุกกระตุกมามุงอะไรไม่เคยเจอคนเขาทะเลาะกันหรือยังไง
โป
ไม่เคยเจอคนเขาทะเลาะกันหรือยังไงครับมามุงทำไมครับท่านผู้ชม มาดิครับชี้มือโดนผมใจครับพี่ เฮ้ยชักไม้ก่อนชักไม้ก่อน
โอ้อันนี้โป แดงแป๊ดเลย
โอ้ยโหยโอ้โหพันเลือดพันหนองเกาะแตก โอ้โห เอฟ ซี ชิบะชายผู้เกาะแตกไปแล้วนะครับตอนนี้เนื่องจากเจอศึกหนัก
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่
ไว้เจอกันไว้เจอกันเองรู้พี่ไม่ไหวกับเองหรอก คิดถึงชี้จังคิดถึงครับอย่าลืมฝากไลค์ฝากใจฝากแชร์ด้วยนะครับ โอ้ไม่ตาย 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 ไรชี้จะตายแทน เห็นวะ โอ้จะตายอีกแล้วเกาะแตกเกาะแตกไม่พอตัวจะแตกกดอัตนูนค่ะกดอัตนูนครับผม เดี๋ยวทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับโอ้ my god สวัสดีน้องสุทธิพงษ์ด้วยครับสวัสดีครับผมอ่าขออนุญาตแลกเกาะแลกหนองก่อนอืมเอารหัสใครมาเล่นคะไอดีชี้นี่แหละ เอานี่ไงเกาะเพียบเลยเนี่ยเกินไปมุ้ย เกาะเพียบเลยครับท่านผู้ชมเกาะอย่างเยอะเลยอะ อะไรอะ โอ้โห ขอกดเสื้อเหลืองละกัน ดีครับสวย ออกไปดิพี่เขายิงกันอยู่เห็นไหมเนี่ยขาทะเลาะกันอยู่เนี่ยออกไปดิพี่ขาทะเลาะกันอยู่พี่ เรียบร้อยตาย โอ้ไม่ขึ้น เอาผิด ตาย เอาสุดไงอัพคอมมาเลยเหรอกระตุกเหมือนเดิมนี่แหละครับอืม ไม่เจอตึงเฉยๆครับมันไม่เจอตึงเฉยๆกระตุกกว่าเดิมเนี่ยบอกเลยพอเผลอมันกระตุกกว่าเดิม มาเดี๋ยวน้อง มาดิน้องเอ้ยมาดิน้องเอ้ย มาดิน้องเอ้ยมาดิน้องสวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีครับผมอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับ <laughs> ไม่ตายได้ไง เฮ้ย มันไม่ใช่มนุษย์ ตายวันนี้เนี่ยพบด้วยครับสวัสดีครับผมมันไม่ใช่มนุษย์มันไม่ตายได้ไงครับท่านผู้ชม ที่หนึ่ง ตึงเกินไปมอย ตึงเกินไปมอยสวัสดีทุกคนด้วยครับอย่าลืมฝากไลค์ฝากใจฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีสวีดัตทุกคนครับอ่าสวัสดีสวีดัตทุกคนกันเลยครับผมมาแล้วพี่อ่ะสวัสดีครับผมมา